นั่นนะ
ปลาเด็ก
เดี๋ยวเราต้องว่ายไปนะ
เล่นน้ำเสร็จก็ล้างตัว ไก่คาราเกะราดข้าวจานนี้เจ็ดสิบห้า
เสี้ยววินาทีเนี่ยมันลงมา
ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าทางเข้าสวนสยามนะครับ ตรงข้างหน้าทางเข้าก็จะเป็นเหมือนโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ตั้งไว้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BenzMBox นะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นพิพิธภัณฑ์จำลองโครงกระดูกไดโนเสาร์หน้า siamamazingpark ก่อนจะเข้าไปก็แวะถ่ายลงถ่ายรูปกับไดโนเสาร์ก่อนซะหน่อย เด็กก็ตื่นเต้นใหญ่เลยครับ
ที่นี่มีบ้านยักษ์ด้วย
เลยค่ะ อันนี้ลูกค้าเก็บไว้สแกนสวนน้ำอีกรอบด้วยนะคะ ใช่เลยค่ะ
เข้ามาก็จะเจอม้าหมุน อันนี้น่าจะเป็นรางรถไฟเหาะนะครับ ส่วนตรงนี้เป็นขายชุดคอสเพลย์พวงกุญแจ แมวยืนอยู่ข้างหน้ายินดีต้อนรับ สำหรับใครไม่อยากเดินก็มีรถให้นั่งนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ใช่อุปสรรค คนก็รู้สึกว่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ แต่วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะ โรงอาหารในสวนสยามนะครับ ดู เดี๋ยวไปเจอกันในสวนน้ำเลย หน้าทางเข้าก็จะมีม้าสีทองรอบล้อมด้วยบ่อน้ำพุ โอ้โห แดดก็จัดอยู่นะวันนี้ ถึงแล้ว คนเล่นน้ำก็เยอะอยู่นะวันนี้ เอาเอาไป Welcome to สวนน้ำสวนสยาม เด็กๆเพียบเลย ตอนนี้ก็มาอยู่ในส่วนของสวนน้ำแล้วนะครับ นี้คนก็เยอะอยู่นะในสวนน้ำ ที่รับสไลเดอร์ ตอนนี้อยู่ที่ริมชายหาด เดี๋ยวเราจะไปเล่นน้ำกันนะครับ โห น้ำโคตรใส เดี๋ยวพาเดินไปดูตรงโซนน้ำตกดีกว่า ตรงนั้นดูน่าสนใจกว่าเยอะเลย ตรงนี้น้ำจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ เหมือนจะเป็นโซนของเด็กๆ นั่งชิวๆอยู่ริมหาด นี่อยู่ที่กลางทะเลครับ เจอหินยังใหญ่ เราจะขึ้นไป อุ้ย อ่า โห สูงอยู่นะ วิวจากตรงนี้สวยมากเลย ขึ้นมาได้เปล่าพี่แก เฮ้ย ขึ้นได้ที่ไหนล่ะมันสูงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มามามา เอ้ย ไป
ได้นะ
สาเด็ก โอ้โห ไกลดิ
แต่เราต้องว่ายไปนะ
ใช่
แค่นี้ที่แค่ ให้ไปลอยล่ะ
รู้จักเขาเปล่า
คือก้อนหิน
พี่แกงโอ้ อย่าเพิ่งกระโดดมึงตกน้ำเลยนี่
โอ้ เย็น ชื่นใจอย่าง
สวัสดี
ลงไปเลย
เล่นน้ำเสร็จก็ล้างตัวครับ เสื้อเปียกหมดเลย เดี๋ยวเรามาหาวิธี ทำให้เสื้อแห้งกันครับ จะได้ไปเล่นอย่างอื่นต่อ ตรงนี้มีบริการไดร์เป่าผมนะครับ ผมคิดออกแล้วว่าจะทำอะไรกับไดร์เป่าผมดี ทำให้เสื้อแห้งแบบเร่งด่วน เรียบร้อยครับ แค่นี้ก็แห้งแล้วนะครับ เฟี้ยววะ
ดูหน้าตัวเอง
ถ่ายคนอื่นทำไมถ่ายตัวเอง อยากเป็นยูทูบเบอร์แบบไหนเนี่ย
มาจ่ายให้ ต้องบอกลา สาวว่ายน้ำสวนสยามแล้วแหละตอนนี้ เดี๋ยวไปหาดูเครื่องเล่นข้างนอกกันต่อเลย
ออกจากสระซ้ายมือจะเจอตุ๊กตาเหมือนพวกชนเผ่า
เขาเลี้ยงม้าด้วยเหรอ หมุนใหญ่เลยครับ
ตรงนี้เหมือนมีร้านข้าวตั้งอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรให้กินบ้าง สั่งมากินสักจานหนึ่ง
ไก่ไก่ไก่ทอด เริ่มหิวแล้วครับ หาอะไรรองท้องก่อน ไก่คาราเกะ คนนี้เจ็ดสิบห้าบาท อืม เปรี้ยวอร่อย ด้วยน้ำเปล่า น้ำเปล่าตาอเมซิ่ง
เรามาถึงจุดที่ตุ๊กตาแมวผู้นั่งอยู่บนโลกหมุนอยู่กลางน้ำพุ อุโมงค์นี้ก็ทะลุไปยังม้าหมุนที่อยู่ทางเข้านั่นเอง
ตรงนี้เป็นแผนที่สวนสยามนะครับ ที่ตั้งแผนที่ก็อยู่ตรงหน้าทางเข้าเนี่ย เดินเข้ามาตรงทางอุโมงค์ก็จะเจอ ต้นไม้ผีเสื้อ ต้นไม้แมลงปอครับ ซุ้มชนเผ่า เป็นไงสนุกเปล่า
สนุกจนร้องเลยแหละ
ไองางากว่านี่
เสี้ยววินาทีเนี่ยมันลงมาปุ๊บ
เล่นเสือไห้เลยวันนี้ <laughs> คนเดียวเลยบ่
Amazing Shop ที่ขายของที่ระลึกนะครับ และนี่ก็รถไปสวนน้ำ จอดอยู่ตรงข้างม้าหมุนทางเข้า
เรานะครับผมก็ได้มีพี่ๆนะครับผม character ประจำสยาม
ทั้งเหนื่อยทั้งร้อนแต่ก็สนุกดีครับ มากับน้องๆ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เอา มันมีเงินทอน วันห่วยเลย ข้างล่างแม่เงินทอนไหม เราเรา
ป๊าป๊ากดมั่วแล้วเนี่ยป๊ากดมั่วแล้ว